สำนักงานที่ดินจังหวัดหนองบัวลำภูสาขาศรีบุญเรือง เป็นหน่วยงานส่วนภูมิภาคสังกัดกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทย ตั้งอยู่บนถนนสอนร่วมมิตร ตำบลเมืองใหม่ อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู มีอำนาจหน้าที่ตามภารกิจคือ ดำเนินการตามประมวลกฎหมายที่ดิน การออกหนังสือแสดงสิทธิในที่ดิน การจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ การรังวัดและทำแผนที่ รวมทั้งการจัดเก็บค่าธรรมเนียมภาษีอากรเกี่ยวกับการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรม มีการออกแบบแผนงาน ป้ายบอกขั้นตอนการมาขอรับบริการอย่างชัดเจน มีระบบคิวเพื่อการให้บริการอย่างเป็นธรรม เพิ่มความโปร่งใสด้วยจอแสดงลำดับคิวบริการที่สามารถมองเห็นได้ชัด และมีจุดแลกบริการเพื่อคัดกรองเอกสารให้คำแนะนำ มีป้ายสัญลักษณ์บอกทิศทางในการเข้าถึงจุดให้บริการ มีป้ายจุดชำระค่าธรรมเนียมที่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน และมีจุดประเมินความพึงพอใจทั้งในรูปแบบออนไลน์และรูปแบบเอกสาร
วันนี้คุณพี่มารับบริการด้านใดคะ
มาทำการจดทะเบียนแบ่งแยกค่ะ
การให้บริการของเจ้าหน้าที่เป็นยังไงบ้างคะ
ยอดเยี่ยมค่ะ ให้เต็มสิบค่ะ
เจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำและได้รับข้อมูลครบถ้วนไหมคะ
ครบถ้วนค่ะ
คุณพี่มีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมไหมคะ
อ่าพูดตรงๆนะ ไปสาขาอื่นอะช้ากว่านี้ค่ะศรีบุญเรืองบริการรวดเร็วดีมากค่ะ ยอดเยี่ยมค่ะ
สำนักงานที่ดินจังหวัดหนองบัวลำภูสาขาศรีบุญเรือง เป็นหน่วยงานที่ได้กำหนดให้เป็นสำนักงานที่ดินอิเล็กทรอนิกส์ ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีพื้นที่ความรับผิดชอบจำนวน หนึ่ง อำเภอ สิบ ตำบล มีปริมาณเอกสารสิทธิทุกประเภทจำนวน หกหมื่นเจ็ดพันสิบสอง แปลง จัดเก็บรายได้เข้ารัฐจำนวนมากกว่า สามสิบสี่ ล้านบาท ปริมาณประชาชนมาติดต่อขอรับบริการในแต่ละปีประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ราย บริหารงานโดยนายตวงวิทย์ เชื้อหอม เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดหนองบัวลำภู สาขาศรีบุญเรือง แบ่งงานออกเป็น สาม ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายทะเบียน ฝ่ายรังวัด และฝ่ายอำนวยการ อัตรากำลังของสำนักงานมีทั้งหมด สิบเอ็ด คน เพียงพอเหมาะสม สามารถบริหารอัตรากำลังปฏิบัติงานแทนกันได้สำนักงานที่ดินจังหวัดหนองบัวลำภูสาขาศรีบุญเรือง เปิดให้บริการตั้งแต่ แปดนาฬิกาสามสิบนาที จนถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที โดยไม่หยุดพักเที่ยง หรือให้บริการจนกว่าผู้รับบริการจะได้รับบริการจนแล้วเสร็จ โดยเป็นไปตามผลสำรวจความต้องการของประชาชน ที่ต้องการเพิ่มเวลาบริการให้มากขึ้น ในการเดินทางมายังสำนักงานมีความสะดวก โดยมีรถสาธารณะประจำทางหลายประเภท ที่สามารถเข้าถึงสถานที่ให้บริการ และยังสามารถค้นหาตำแหน่งที่ตั้งจากทาง Google Maps และยังมีป้ายบอกที่ตั้งสำนักงานที่ดินตลอดเส้นทาง มีที่จอดรถยนต์และรถจักรยานยนต์เพื่ออำนวยความสะดวก มีป้ายสัญลักษณ์บอกทางไปยังจุดบริการต่างๆ โดยการออกแบบให้เป็นสัญลักษณ์ที่เข้าใจง่ายไม่ซับซ้อน ทำให้ประชาชนสามารถเข้าถึงจุดบริการได้อย่างตรงจุด มีการออกแบบผังงานและระบบการให้บริการ จุดก่อนเข้าบริการและจุดให้บริการ มีการกำหนดผู้รับผิดชอบ ผู้ประสานงาน เจ้าของเรื่อง เบอร์โทรติดต่อ แสดงให้ผู้รับบริการเห็นบริเวณจุดให้บริการได้อย่างชัดเจน มีการออกแบบขนาดและพื้นที่ใช้งาน สะดวกต่อการเอื้อมจับ และจัดวางเอกสารให้สามารถให้บริการได้อย่างรวดเร็ว มีการออกแบบในจุดที่สำคัญหรืออันตราย หรือจัดให้สามารถมองเห็นได้ชัดเจนตามหลักสากล โดยการติดแถบเตือนให้ระมัดระวังบริเวณจุดพื้นที่ต่างระดับ มีการจัดให้มีแสงสว่างอย่างเพียงพอที่จะไม่ทำให้เกิดอันตราย และไม่เป็นอุปสรรคต่อการให้บริการ มีการจัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวกที่สอดคล้องกับผลสำรวจความต้องการของผู้รับบริการ และความพร้อมของทรัพยากรที่มี มีบริการน้ำดื่ม กาแฟ มีเก้าอี้พักคอยเพียงพอต่อผู้มาใช้บริการ มีห้องน้ำที่สะอาดและถูกสุขลักษณะ ได้รับการรับรองมาตรฐานส้วมสะอาด แฮส จากกระทรวงสาธารณสุข ไว้รองรับผู้มาใช้บริการของสำนักงานที่ดินจังหวัดหนองบัวลำภู สาขาศรีบุญเรือง และผู้มาติดต่อหน่วยงานอื่นในบริเวณศูนย์ราชการ อาทิเช่น สถานีตำรวจ ที่ว่าการอำเภอ และมีห้องน้ำสำหรับผู้พิการ มีกิ่งขอความช่วยเหลือในกรณีฉุกเฉิน มีการกำหนดเขตปลอดบุหรี่และพื้นที่สูบบุหรี่ไว้เป็นสัดส่วน มีการคัดแยกขยะที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ จัดทำหลุมขยะเปียก ซึ่งสามารถนำมาหมักปุ๋ยน้ำชีวภาพ เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมรอบสำนักงาน มีการนำแนวคิด สาม อาร์ คือ Reduce ลดการใช้ รณรงค์การลดใช้โฟม โดยการใช้ปิ่นโตใส่อาหาร และใช้ถุงผ้าใส่ของแทนการใช้ถุงพลาสติก Reuse นำกลับมาใช้ซ้ำ และการใช้กระดาษสองหน้า Recycle แปรรูปใหม่ การแยกขยะรีไซเคิล โดยมีการแยกขวดพลาสติก เพื่อนำไปบริจาคขยะรีไซเคิล มีการส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียว หรือพลังงานทดแทน มีมาตรการการประหยัดพลังงานตามมติคณะรัฐมนตรี ติดตั้งโซลาร์เซลล์ในการส่องสว่างภายนอกอาคาร เพิ่มพื้นที่สีเขียวในกิจกรรมที่ดินปันสุข โดยการปลูกผักสวนครัวเพื่อทำอาหารกินเอง พร้อมทั้งส่งเสริมให้เจ้าหน้าที่เองได้ร่วมกันปฏิบัติ และใช้พลังงานอย่างคุ้มค่า มีการจัดภูมิทัศน์ เพิ่มพื้นที่สีเขียวที่อำนวยต่อการพักผ่อนหย่อนใจให้กับประชาชนผู้มาขอรับบริการ นอกจากนี้เรายังมีศาลาที่พักสำหรับประชาชน เกณฑ์คุณภาพด้านบริการ มีการจัดทำแบบสำรวจความต้องการของประชาชน โดยออกแบบให้ครอบคลุมทุกประเด็นตามข้อกำหนด ทั้งในรูปแบบของเอกสารและ คิว อาร์ Code จัดทำแบบสรุปผลการประเมินเพื่อประชุมการออกแบบพัฒนา ปรับปรุงการให้บริการของสำนักงาน เพื่อความสอดคล้องกับความต้องการของผู้รับบริการ และทรัพยากรที่มีของสำนักงาน มีระบบการจองคิวนัดจดทะเบียนและรังวัดที่ดินล่วงหน้าผ่านแอปพลิเคชัน อี คิว Land มีพื้นที่ไว้สำหรับผู้มาขอรับบริการสืบค้นข้อมูลได้สะดวก ทั้งได้จัดทำคู่มือสำหรับประชาชนไว้ให้บริการในรูปแบบ คิว อาร์ Code มีสถานที่ปิดประกาศ ณ บริเวณภายในสำนักงานที่ดินจังหวัดหนองบัวลำภูสาขาศรีบุญเรือง เพื่อเผยแพร่ประกาศต่างๆของสำนักงานที่ดินและหน่วยงานอื่น มีการประชาสัมพันธ์ช่องทางการรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ไว้หน้าสำนักงานดังนี้ ติดต่อทางหมายเลขโทรศัพท์สำนักงาน เพิ่มช่องทางออนไลน์ผ่าน เฟซบุ๊ก สำนักงานที่ดินจังหวัดหนองบัวลำภูสาขาศรีบุญเรือง ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ แอท ที่ดินศรีบุญเรือง มีกล่องรับฟังความคิดเห็นภายในสำนักงานที่ดิน และสามารถร้องเรียนร้องทุกข์ติดต่อเจ้าพนักงานที่ดินโดยตรง มีช่องบริการสำหรับผู้พิการ ผู้ที่เคลื่อนไหวร่างกายไม่สะดวก พระภิกษุ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุ ด้วยช่องบริการพิเศษเบ็ดเสร็จที่จุดเดียว One Stop Service มีลำดับขั้นตอนการบริการที่ง่าย สะดวก มีป้ายแสดงจุดให้บริการอย่างชัดเจน มีการปรับปรุงสถานที่ สิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อให้คนพิการเข้าถึงได้ มีกิ่งกดขอความช่วยเหลือ เมื่อกดกิ่งแล้วจะส่งสัญญาณไปยังเจ้าหน้าที่ เพื่อให้เจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือได้อย่างทันเวลา นอกจากนี้ยังมีรถเข็นไว้บริการสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการ มีที่จอดรถคนพิการ มีทางลาด มีแถบพื้นที่ต่างระดับเพื่อให้มองเห็นได้อย่างชัดเจน มีประตูเลื่อนอัตโนมัติ และมีห้องน้ำผู้พิการ มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน มีการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานศูนย์ราชการสะดวก มีการจัดทำแผนและมีการประชุมแต่ละฝ่าย เพื่อติดตามผลการดำเนินการ มีการประชุมเวิร์กช็อปกลุ่มย่อย เพื่อประมวลข้อมูลและรวบรวมเอกสารสำหรับการสมัครขอรับรองมาตรฐาน แผนการดำเนินการของศูนย์ราชการสะดวกเป็นประจำ มีการจัดทำแผนบริหารความต่อเนื่องในการให้บริการ ในกรณีที่เกิดภาวะฉุกเฉินหรือภัยพิบัติ ซึ่งสำนักงานที่ดินจังหวัดหนองบัวลำภูสาขาศรีบุญเรืองไม่สามารถให้บริการประชาชนได้ โดยแผนดังกล่าวได้กำหนดให้ใช้พื้นที่ปฏิบัติงานสำรอง ณ สำนักงานที่ดินจังหวัดหนองบัวลำภู หากเกิดปัญหาขัดข้องเกี่ยวกับระบบไฟฟ้า มีเครื่องสำรองไฟขนาดใหญ่สำหรับใช้งานอย่างต่อเนื่อง และมีการติดตั้งถังดับเพลิงตามจุดต่างๆภายในสำนักงาน รวมถึงการซักซ้อมในการใช้งานอย่างสม่ำเสมอ กรณีระบบคอมพิวเตอร์ โครงการพัฒนาระบบสารสนเทศที่ดินระยะที่สองขัดข้อง เจ้าหน้าที่สามารถใช้เครื่องพิมพ์ดีด และออกใบสั่ง ใบเสร็จด้วยระบบแมนนวล มีการวิเคราะห์ประเมินความต้องการด้านกำลังคนที่จำเป็น และจัดสรรบุคลากรให้เหมาะสม ในการให้บริการในช่วงพักทานอาหาร หรือช่วงเวลาที่มีผู้รับบริการเข้ามาใช้บริการมาก มีการประชุมวิเคราะห์กำลังคน และจัดการบุคลากรให้เหมาะสม ในช่วงพักรับประทานอาหาร โดยการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ และตารางเวรการให้บริการ ในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกา ในช่วงเวลาที่มีผู้รับบริการเป็นจำนวนมาก ให้หัวหน้างานทะเบียนและหัวหน้าฝ่ายทะเบียน มาช่วยอำนวยความสะดวกในจุดแรกรับ เพื่อให้คำแนะนำและตรวจเอกสารในเบื้องต้นให้แก่ผู้รับบริการ มีระบบแจ้งเตือนการให้บริการและระบบการติดตามสถานะผู้รับบริการ มีหนังสือแจ้งเตือนเป็นจดหมายส่งไปรษณีย์ลงทะเบียนตอบรับ ตามระเบียบกรมที่ดิน ว่าด้วยการรายงานผลการปฏิบัติงาน และการจัดการงานค้างของสำนักงานที่ดิน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการแจ้งเตือนทางโทรศัพท์เพื่อความสะดวก รวดเร็ว และประหยัดค่าใช้จ่ายในการส่งจดหมายทางไปรษณีย์ตอบรับ หากผู้ขอรับบริการไม่มาติดต่อภายในกำหนดที่แจ้งไว้ ให้มีการจัดทำหนังสือแจ้งเตือนตามระเบียบ มีบริการช่องทางดิจิทัลผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ แอท ที่ดินศรีบุญเรือง ที่ให้บริการติดตามสอบถามสถานะงาน จัดเก็บข้อมูลงานค้างดำเนินการใน Excel เมื่อครบกำหนดสามารถแจ้งผู้ขอให้มาดำเนินการต่อเพื่อเกิดความรวดเร็ว มีการดำเนินการที่เป็นไปตามแนวทางการปฏิบัติงาน เกี่ยวกับการจัดการเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ที่กรมที่ดินได้วางแนวทางไว้ แผนผังแสดงขั้นตอนการดำเนินการเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ของสำนักงานที่ดินจังหวัดหนองบัวลำภู สาขาศรีบุญเรือง และยังสามารถร้องเรียนร้องทุกข์ผ่าน Smart Land Application ในแอป คู่คิด หรือระบบ e-Contact ดี ซี โทรศัพท์สายด่วน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพิ่มศักยภาพและทักษะในการปฏิบัติงานที่จำเป็นและทันสมัยให้กับเจ้าหน้าที่ ด้วยการเรียนรู้ด้วยตนเองผ่าน e-learning e-library e-book e-school และสถานี เค เอ็ม ดี โอ แอล และพัฒนาบุคลากรด้วยการสอนงานตามโครงการพี่สอนน้อง เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ ทักษะและความชำนาญให้แก่ผู้ปฏิบัติงาน มีระบบให้บริการประชาชนแบบออนไลน์ด้วยแอปพลิเคชัน Smart Land รวมเรื่องที่ดินไว้ในแอปเดียว ซึ่งปัจจุบันมีงานบริการต่างๆ ครอบคลุมกว่า สิบเก้า รายการ ซึ่งทางกรมที่ดินได้เพิ่มช่องทางให้บริการประชาชน Easy Life by eLand Self Service ขอหนังสือรับรองราคาประเมินง่ายๆด้วยสมาร์ทโฟน เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการรวบรวมข้อมูลในรูปแบบดิจิทัล มีการรักษาความมั่นคงปลอดภัยด้านสารสนเทศ เช่น การกำหนดสิทธิผู้ใช้งาน รหัสผ่าน การกำหนดมาตรฐานการควบคุมห้องเซิร์ฟเวอร์ มีการเชื่อมโยงข้อมูลกับหน่วยงานภายนอก เพื่อลดความซ้ำซ้อนและความผิดพลาดในการบริการ โดยเชื่อมโยงฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์กับกรมการปกครอง ผู้รับบริการสามารถใช้บัตรประจำตัวประชาชนใบเดียวในการขอบริการของสำนักงานที่ดินได้ การเชื่อมโยงข้อมูลหนังสือรับรองนิติบุคคลกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า เชื่อมโยงราคาประเมินที่ดินกับกรมธนารักษ์ และเชื่อมโยงข้อมูลผังเมืองกับกรมโยธาธิการและผังเมือง ผ่านระบบ แลนด์แมป เชื่อมโยงข้อมูลรูปแปลงที่ดินกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามมาตรา สิบ แห่งพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อรองรับการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง การชำระค่าธรรมเนียมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ อี ดี ซี ด้วยบัตรเดบิต บัตรเครดิต หรือสแกน คิว อาร์ Code ผ่านโมบายแอปพลิเคชันของทุกธนาคาร มีการนำเทคโนโลยีมาช่วยในการให้บริการ ด้วยระบบโครงข่ายดาวเทียมแบบ อาร์ ที เค จี เอ็น เอส เอส Network ให้ค่าพิกัดถูกต้องแม่นยำ เพื่อใช้ในการรังวัด เพิ่มความมั่นใจในความถูกต้องของข้อมูล เพื่อบริการประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการจัดทำโครงการคัดเลือกเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานดีเด่นเป็นประจำทุกเดือน มีการมอบเกียรติบัตร จัดทำบอร์ดประกาศเกียรติคุณ และประชาสัมพันธ์ผ่านเฟซบุ๊กสำนักงานที่ดินจังหวัดหนองบัวลำภู สาขาศรีบุญเรือง สำนักงานที่ดินจังหวัดหนองบัวลำภู สาขาศรีบุญเรือง ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูในระดับองค์กรได้แก่ การรับรองมาตรฐานส้วมสะอาด แฮช จากกระทรวงสาธารณสุข และบุคลากรเจ้าหน้าที่ของสำนักงานที่ดินจังหวัดหนองบัวลำภู สาขาศรีบุญเรือง ได้รับคัดเลือกให้เป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรมดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานที่ดินจังหวัดหนองบัวลำภู สาขาศรีบุญเรือง ได้มีการทอดแบบสำรวจความพึงพอใจของประชาชน ทั้งที่เป็นแบบเอกสาร และแบบอิเล็กทรอนิกส์ Google Form โดยการสแกน คิว อาร์ Code เพื่อประเมินผลความพึงพอใจในปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลความพึงพอใจรวมทั้ง สี่ ด้าน อยู่ที่ร้อยละ เก้าสิบสามจุดศูนย์เจ็ด การประเมินผลการพัฒนาคุณภาพการบริการโดยผู้ตรวจราชการกรมที่ดิน ซึ่งเป็นหน่วยงานกลาง ตามโครงการคัดเลือกสำนักงานที่ดินบริหารจัดการดีเด่น ประจำปีงบประมาณ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลการประเมินของสำนักงานที่ดินจังหวัดหนองบัวลำภู สาขาศรีบุญเรือง ได้คะแนน สี่จุดห้าสองศูนย์ห้า อยู่ในระดับดีมาก สำนักงานที่ดินจังหวัดหนองบัวลำภู สาขาศรีบุญเรือง ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาการให้บริการประชาชนอย่างต่อเนื่อง โดยยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง ประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุด สะดวก รวดเร็ว และเข้าถึงการบริการด้วยความเสมอภาค